สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เพชรมิตซูจะพามาดูรถที่คุ้มค่าที่สุดณเวลานี้นะครับ เป็นเจ้า มิตซูบิชิ แอททราจ นะฮะ ทำไมเพชรถึงบอกว่าเจ้า มิตซูบิชิ แอททราจ ตัวนี้นะครับ Smart เนี่ยถึงคุ้มค่านะครับ ด้วยค่าตัวอยู่ที่ 584,000 บาทนะครับ เราสามารถจ่ายสินสอดเขาเนี่ยแค่ประมาณ 25,000 บาท และส่งสบายๆ นะครับ 8,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องวีเป็นคนพารีวิวว่าด้านนอกเนี่ยมันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างครับ
เอาละครับผมจะมาดูเจ้า Attrage Smart กันนะครับ จุดเด่นแรกเลยนะครับ ก็คือไฟโปรเจคเตอร์ Bi-LED นะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light ที่ให้มาด้วยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกคู่นะครับ แล้วก็ยังเดินกระจังหน้าลายเส้นสีแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เอาละครับ ก็มาดูที่เจ้าล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ เป็นระบบดิสเบรก นะครับ แล้วก็จุดเด่นของมันก็คือขนาดวงเลี้ยวที่ 4.8 เมตรนะครับ อันนี้เรามาดู ไฟเลี้ยวด้านข้างตรงกระจกมองข้างนะครับ และจุดเด่นสำคัญของ Attrage Smart ตัวนี้นะครับ คือระบบความปลอดภัยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ จะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง และระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะนะครับ แล้วมาดูด้านหลังของเจ้า Attrage Smart กันนะครับ จุดเด่นหลักๆนะครับ ก็จะมีไฟท้าย LED นะครับ และยังมีแผ่นสะท้อนแสงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังจะมีกล้องมองด้านหลังนะครับ ช่วยในขณะที่เราถอยจอดนะครับ เป็นไปได้ง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่นะครับ ผมภูมิใจนำเสนอเลยกับด้านหลังของเจ้า Attrage Smart ตัวนี้ มีขนาดที่ลึกและกว้างที่สุด ไม่เชื่อใช่ไหมครับ ลองดู ผมจะเข้าไปดูนะ กว้างและสบายมากยิ่งขึ้น ยังเข้ามานอนได้เลย แล้วยังไงเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า แอททราจ กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง น้องวีครับ อันนี้เป็นหน้าจอ 7 นิ้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นหน้าจอ7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้เลยนะครับ
ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยสามารถเอาโทรศัพท์ iPhone เนี่ยเสียบสายนะครับ แล้วพอเสียบเสร็จเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับ คือพอเวลาเราจะหาสถานที่ต่างๆนะครับ ใช้วิธีฟังก์ชันเสียงได้นะครับ ด้วยการกดตัวนี้ ปั๊มน้ำมัน นี่เลยเป็นฟังก์ชันที่ง่ายดายเลยนะครับ พอเราพูดคำว่าปั๊มน้ำมันจบปุ๊บเนี่ย ตัวรถเนี่ยก็จะค้นหาปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เป็นปั๊มน้ำมัน PT นะครับปราจีนบุรีเนาะเราก็แค่กดจิ้มเข้าไปว่าเราจะไปเริ่มต้นการนำทาง ว้าว
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังทางหลวงชนบทปราจีนบุรี 3008
หนึ่งฟังก์ชันที่อยากจะแนะนำนะครับ เป็นฟังก์ชันการใช้งานโทรศัพท์นะครับ ง่ายดายมากๆเลยครับ แค่กดตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วพูดเลยว่าเราจะโทรหาใคร เช่น โทร วีมิตซู นะครับง่ายดายเลยอันนี้ติดแล้วนะฮะ
ครับและที่เราได้นำเสนอมาทั้งหมดนะครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของการใช้งานรถ Mitsubishi Attrage Smart นะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรืออยากทดลองขับนะครับก็เข้ามาพบกับที่ปรึกษาการขายของเราได้นะครับในบริษัทมิตซูไทยธาดานะครับทุกสาขาครับสวัสดีครับ